เกิดอะไรขึ้นคะคุณหยง ตัวร้อนมากเลยค่ะ คุณบิวคะ คุณช่วยพาคุณหยงไปที่โรงพยาบาลหน่อยค่ะ นี่ค่ะกุญแจรถ รถฉันจอดอยู่ฝั่งโน้นนะคะ
รับทราบครับท่านประธาน
คุณคะ ตรงนี้หน้าบริษัท รถจอดไม่ได้นะคะ
ก็โรงจอดรถมันไกล ฉันขี้เกียจเดิน มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ฉันไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นกฎของบริษัท คุณช่วยเคารพกฎด้วยนะคะ
งั้นเธอก็ไปจอดให้ฉันหน่อยนะ
ฉันไม่ได้มีหน้าที่รับจอดรถนะคะ คุณช่วยรับผิดชอบตัวเองด้วยค่ะ ถ้าคุณคิดแต่จะเอาความสะดวกของตัวเอง แล้วจะมีกฎไว้ทำไมคะ หรือคุณคิดว่ากฎมีไว้สำหรับคนที่ไม่มีอำนาจเท่านั้น
คิดว่าตัวเองกำลังพูดอยู่กับใคร ฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ ถ้าไม่อยากตกงานก็อย่ามาหาเรื่อง เป็นแค่คนนั่งเฝ้าบริษัท ยังไม่น่ามาสอนคนอย่างฉัน ถ้าเธอมีความสามารถจริง เธอก็คงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอก
คุณคะ พูดแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอคะ
ฉันไม่ได้ดูถูกนะ แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมบางคนถึงภูมิใจกับอาชีพที่ไม่มีใครอยากทำ เธอเห็นกระเป๋าฉันไหม ยังแพงกว่ารายได้รปภอีก แต่ก็ไม่เป็นไรนะ หน้าที่ของเรามันเทียบกันไม่ติดอยู่แล้ว สวัสดีค่ะคุณบิว
ผมไปส่งคุณหยงเรียบร้อยแล้วนะครับท่านประธาน นี่ครับ
อะไรนะคะ คุณบิวเรียกเธอว่าท่านประธาน